คุณผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงกับ Mae Tum Channel นะคะ เรือมาแล้ว มาดูกันนะคะว่ากี่หัวเรือลาก เดี๋ยวแล้วนะคะใครเอียงใครไหลใครโดนลูกประทะน้ำมาชมกันขบวนนี้นะคะ โอ้โห มากันเต็มแม่น้ำน้ำกระจายท่านผู้ชมดูเอาหุ่นสายฝาลำกลางไหลจนแอบอยู่กลางๆเลย โอ้โห อืบอืบอืบ โอ้ลำกลางลำกลางลำกลางลำเล็กกว่าเขานะคะ ลำกลางลำเล็กเป็นเจ้าของพวงซะด้วยซ้ำ อยู่ข้างลำใหญ่เลยดูเล็กไปอีก เอาตามแยกน้ำวนมาแล้วนะคะ ผ่านฉลุยสวยสวยสวยห้าหัวเรือลากจูง อยู่ใกล้ลำใหญ่เลยดูเล็กไปอีก ละละหน้าแพไม่ต้องหนีนะคะโหพี่กัปตัน รับโสพลนัมเบอร์สิบเจ็ดใช่ไหมนี่สุดยอด อ๋อไม่ต้องวิ่งค่ะแค่ระวังนิดนึง โอ้ยวิ่งหนีกันใหญ่เลย หัวเรือลากจูงดึงมาทั้งหมดสามเรือโป๊ะท่านผู้ชม เรือขนาบข้างขนาบข้างสองลำนะคะหลังคาเขียวๆอยู่นี่อีกลำหนึ่ง พี่ตะลังที่อยู่เรือโป๊ะก็ใส่เสื้อชูชีพกันทุกท่านเลยดีมากๆเลยขอชมเชยนะคะ เรือเข้าสามแยกน้ำวนนำกระแสน้ำไหลแรงท่านผู้ชมช่วงนี้ หน้าน้ำหลากปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้ย ยาง ยางรถไถยังเย็นอ่ะคลื่นลมแรง อยู่ทะเลคลื่นแรงนะคะ ยางพวกนี้เอาไว้กันกระแทก ใช้งานอย่างหนัก ด้านหน้าก็ตะไลโค้งนะคะ คาดว่าจะเปลี่ยนลำ เรือขนาบข้างเมื่อสักครู่มารับเชือกแล้วนะคะท่านผู้ชมเปลี่ยนลำนะคะ เรือตรงท้ายเปลี่ยนลำเรือตรงท้ายค่ะ ส่งเชือกให้กับเรือ ลำด้านข้างแล้วนะคะ ใส่เกียร์ถอยหลังถอยออกมา ทำงานกันเป็นทีมท่านผู้ชมคุยวิทยุสื่อสารนะคะ ข้างหน้าก็ตะไลโค้งไปเลย ดึงเรือโป๊ะเข้าโค้งโค้งหักศอกด้านทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวท่านผู้ชมถามมาอีกค่ะอยู่ที่ไหน ที่อยุธยานะคะมาได้เลยที่วัดพนัญเชิง ตุ้มจะพยายามบอกทุกคลิปนะคะบางท่านไม่ยังไม่ทราบว่าเรือวิ่งอยู่ที่ไหนตอนนี้ หนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ หนึ่งเดียวในประเทศไทยก็คือเรือผ่านสามแยกน้ำวน จุดนี้นะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยจริงๆ สะดวกก็มาไหว้พระขอพรที่อยุธยามาไหว้พระขอพรวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตก็มาชมขบวนเรือลากจูงได้นะคะ ในแม่น้ำป่าสักและเจ้าพระยาสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือกันได้นะ เรือส่งท้ายเมื่อสักครู่ปลดเชือกออกเปลี่ยนลำนะคะ เอาเรือขนาบข้างที่ปลดเชือกรับหน้าที่ขนาบข้างก็มาส่งท้ายแทน ทำงานกันเป็นทีมท่านผู้ชมสื่อสารด้วยวิทยุสื่อสาร เรือทุกลำมีเครื่องขยายเสียงมีวิทยุสื่อสารนะคะ เดี๋ยวนี้การพัฒนา ต่อเนื่อง สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ